เขาก็รอดูกันอยู่นะคะสำหรับเรื่องของการ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
การทำงานของรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลว่าตกลงแล้วเนี่ยกรอบระยะเวลาในการทำงานของสภาของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรบ้างมีการหารือกันในที่ประชุมด้วยบรรยากาศและผลของแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรลองไปติดตามพร้อมๆกันจากการรายงานของคุณอรวรรณพยัคฆชาติค่ะ
เชิญครับคุณอรวรรณครับ
ค่ะฝ่ายค้านนะคะอาจเปลี่ยนใจไม่ยื่นซักฟอกรัฐบาลในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะหลังจากเข้าพบประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วได้ความชัดเจนว่าการนับกรอบเวลาการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นการนับตามกรอบสมัยประชุมรัฐสภาค่ะซึ่งสมัยนี้นะคะก็จะไปสิ้นสุดลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ในวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยนำโดยนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะคะได้เข้าพบนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสอบถามความชัดเจนเกี่ยวกับการนับกรอบเวลาการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเป็นการนับจากปีปฏิทินหรือสมัยประชุมรัฐสภาซึ่งเบื้องต้นค่ะฝ่ายกฎหมายนะคะก็ระบุว่าเป็นการนับตามกรอบสมัยประชุมรัฐสภาซึ่งจะสิ้นสุดลงในสมัยนี้นะคะก็เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะทำให้มีแนวโน้มนะคะว่าฝ่ายค้านนั้นอาจจะเปลี่ยนใจไม่ยื่นซักฟอกรัฐบาลภายในเดือนธันวาคมปีนี้ ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมช่วงแรกค่ะประธานได้เปิดโอกาสให้สมาชิกปรึกษาหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งสมาชิกได้มีการหารือถึงปัญหารถแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารการผันน้ำช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งจากนั้นนะคะที่ประชุมค่ะได้พิจารณาญัตติขอให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบจากการกระทำประกาศและคำสั่งของคสช.ที่ค้างจากการประชุมนัดที่แล้ว ทั้งนี้ภายหลังการพิจารณาญัตตินี้เสร็จสิ้นนะคะที่ประชุมก็จะเดินหน้าพิจารณาญัตติที่หลายฝ่ายกำลังจับตาก็คือการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐค่ะได้กล่าวถึงกระแสการผลักดันให้ตนเองนั่งในตำแหน่งประธานกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดนี้นะคะว่าเป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะพิจารณาแต่ส่วนตัวนั้นก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ในทุกๆหน้าที่ของคณะกรรมาธิการชุดนี้ส่วนกรณีที่พรรคเพื่อไทยมองว่าการเสนอชื่อตนเองนั้นเพราะต้องการให้กรรมาธิการชุดที่จะตั้งขึ้นขาดความน่าเชื่อถือและการทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จนั้นมองว่าเป็นความเห็นของฝ่ายค้านที่ต้องการผลักดันคนของตนเองขึ้นเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของคณะกรรมาธิการนะคะในวันนี้ค่ะนายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันได้นำเอกสารเข้ายื่นคำร้องต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรขอให้ตรวจสอบและติดตามการดำเนินคดีการบุกรุกป่าสงวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ของนางสาวปรินาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากเกรงว่าอาจจะมีการทำคดีแบบไม่ตรงไปตรงมาเพราะนางสาวปรินาเป็นสสของพรรคแกนนำรัฐบาลที่มีอิทธิพลโดยส่อว่าอาจจะมีความพยายามช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ได้รับโทษทางอาญาด้วยการทำให้ที่ป่าสงวนนะคะกลายเป็นที่ดินสปก.พร้อมกับเตือนรัฐมนตรีบางคนค่ะที่พยายามช่วยเหลือนางสาวปรินาว่าอาจจะถูกฟ้องกรณีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบด้วย นายวีระนะคะยังเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจสอบที่ดินของนางสาวปรินานั้นรู้สึกอึดอัดใจจากการแทรกแซงจากผู้บังคับบัญชาในระดับสูงที่ให้ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะคงต้องจับตาไปที่การพิจารณายติการขอให้ที่ประชุมตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบจากการกระทำประกาศและคำสั่งของคสช.นะคะว่าที่ประชุมนั้นโดยเฉพาะในส่วนของสสฝ่ายรัฐบาลจะลงมติสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้หรือไม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอรวรรณ